สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฏฐกิตต์ครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ มาจากคิงแมทสาขาเมืองพลครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ปัญหาง่ายๆครับ จากหนังสือแก้โจทย์ปัญหาครับ หน้า เจ็ดสิบเอ็ด ข้อสามครับ ระดับเหรียญทอง ระดับเหรียญทองแดงครับ ปีนี้อายุปู่เจ็ดสิบปี และอายุชินยองสิบปี ลองหาว่าถัดไปอีกกี่ปี อายุปู่จะเป็นหกเท่าของชินยอง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ อายุปู่ของอายุปู่กับอายุชินยองครับ นำอายุปู่มาลบกับอายุของชินยองนะครับ คือเจ็ดสิบลบสิบครับ เท่ากับหกสิบครับ และเรานำหกสิบมาหารหกลบมาหารหกลบหนึ่งครับ เท่ากับหกสิบหารห้าครับ เท่ากับสิบสองครับ แล้วเรานำสิบสองมาลบสิบเท่ากับสองครับ ตอบครับ ถัดไปอีกสองปี อายุปู่จะเป็นหกเท่าของชินยองครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับ